กุสล ธัมมา
อะกุสะลา ธัมมา อัพยากตา ธัมมา กะตะเม ธัมมา กุสะลา ยัสมิง สะมะเย กามาวะจะรัง กุสะลัง จิตตัง อุปันนัง โหติ โสมะนัสสะสะหะคะตัง ญาณสัมปยุตตัง รูปารัมมณัง วา สัทธารัมมณัง วา คันธารัมมณัง วา รสารัมมณัง วา โผฏฐัพพารัมมณัง วา ธัมมารัมมณัง วา ยังยังวาปนาราภตัสมิงสมเย ปัสโส โหติอวิเคโป โหติเยวาปนตัสมิงสมเย อัญเญปิอาธิปติจะสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเม ธัมมา กุสลา.